ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผม พระเครื่องอีกองค์หนึ่งนะครับมาให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ กับ FC ได้ชมนะครับก็คือ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับมีมือรองนั่งเลยนะครับ เรามาดูพุทธศิลป์นะครับก่อนอื่นคนจะดูหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับต้องจำหน้าหลวงพ่อให้ได้นะครับ จำหน้าหลวงพ่อจำ พุทธลักษณะนะครับ ดูตาดูจมูกดูปากนะครับ ดู ผิวพรรณนะ ครับ จำหน้านะรูปลักษณ์ให้ได้ซะก่อนนะครับ จะดูหลวงพ่อเงินเป็นนะครับ ก็ดูพุทธลักษณะนะครับ นะครับมีจุดตำหนิ จุดจ่ายตังนะครับ ผิวพรรณ เป็น อมเขียวนิดๆนะครับอมเขียวนิดๆนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูพิจารณาให้เป็นนะครับ เนาะ ดูหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับในอดีตนะครับ เซียนพระรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆหรือรุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นปู่รุ่นพ่อเรานะครับ พิมพ์นี้เขาจะเรียกว่าพิมพ์จาโทนะครับหลวงพ่อเงินจาโทนะครับ หรือพิมพ์วัดบางคลานนะครับ นะครับ จาโท นะครับ ดูพระแท้พระสากลนิยมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลักการพิจารณาพระหล่อโบราณพระเนื้อโลหะนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อเงินนะครับเราต้องแม่นพิมพ์นะครับแม่นพิมพ์จำใบหน้าจำเอกลักษณ์ให้ท่านให้ได้นะครับ นะครับ เอาองค์ผมเอาองค์สวยๆนะครับมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับวันนี้ นะครับ หลวงพ่อปันคลานนะครับเป็นพิมพ์ที่สวยอันนี้เป็น พระแท้พระสากลนิยมนะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมีมูลค่าหลากหลายล้านบาทนะครับ ชมกันสวยๆอย่างที่สวยนะครับถ้าสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> 10 ล้านขึ้นไปนะครับ ชมกันเพลินๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกด หัวใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามช่องขวัญวังพระเครื่องนะครับหรือพรพระเครื่องนะครับ ด้วยนะครับผมฝากผลงานนะครับสำหรับคนที่อยากศึกษา อยาก ดูพระเครื่องให้เป็นนะครับ ดูพระเครื่องนะครับไม่ต้องไป อะไรให้มากครับ ไม่ต้องไปฟังตำหนินู่นตำหนินี่นะครับมันเป็น จุดตายที่ใครๆเขาแต่ละคนเขาพิจารณาเองนะครับว่ามันต้องเป็นนี้นะครับแต่มันจะมีจุดไม่กี่จุดหรอกครับนะครับ จุดไม่กี่จุดครับจะมองพระแท้ได้นะครับ เราจะดูซอกนะครับดูซอกก็จะมี ก้อนสี่เหลี่ยมในซอกแขนนะครับเห็นไหมครับนี่ก้อนสี่เหลี่ยมนี่ครับนี่คือจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับก้อนสี่เหลี่ยมในซอกแขนนะครับ แล้วก็ หลักการพิจารณา ไม่ยากครับหลวงเงินแต่จำหน้าหลวงพ่อให้ได้ก่อนนะครับถ้าจำหน้าหลวงพ่อได้นะครับ จำหน้าหลวงพ่อจำพิมพ์ได้นะเราก็ จะสามารถ ได้หลวงพ่อเงินแท้ได้นะครับมาครอบครองได้นะครับผม ดูผิวพรรณวรรณะนะครับพระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการสัมผัสนะครับ เดิมๆนะครับ ดูก้นนะครับ ยังมีรอยเช็ดมีก้านชนวนนะครับในตะไบแต่งบางๆนะครับ มีรอยผด มีรอยเดือดของโลหะตอน เทลงเบ้าหล่อนะครับ ก็จะมี สานะครับ สานะครับ ก็จะมีสา สาก็คือ น้ำยากันติดนะครับสาเป็นสาสีแดงนะครับสาสีแดงนะแล้วก็มีรอยเดือด ผดเดือดของโลหะนะครับ ซึ่งปะทะน้ำยานะครับน้ำยา สมัยก่อนเขาจะเอา ถ้าเป็นหลวงพ่อบางคลานนะครับเขาจะเอาน้ำยามูล วัวควายนะน้ำมาทาหุ่นเทียนนะครับเพื่อไม่ให้ ติดกันนะครับโลหะติดกับดินเบ้านะครับมากนะครับแล้วก็เกิดการแต่งนะครับ ก็จะมาแต่งนะครับแต่งหุ่นเทียนก่อนนะครับเขาจะแต่งหุ่นเทียนก่อน นะครับ ผมเชื่อว่าองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะครับหลวงพ่อเงินก็จะมีมือรองนั่งครับมือรองนั่งคือมือเรานั่งสมาธินะครับเห็นไหมครับมีก็จะมีเอกลักษณ์ถ้าดูมือตรงนี้เป็นนะครับ ถ้าดูมือตรงนี้เป็นเนี่ย ก็มี ดูตรงนี้มือตรงนี้เป็นนะครับก็จะ สามารถ ดู พิจารณาพระแท้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงมือตรงนี้นะครับตรงมือรองนั่งเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะนะครับไม่ตรงนะครับไม่ตรง มือตรงนี้นะครับ4 นิ้วตรงนี้นะครับ เหมือนเรานั่งสมาธินะครับที่ซ้อนกันเนี่ย แต่บางพิมพ์เป็นพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A ก็หมายความว่าพิมพ์ที่ เขาทำหุ่นเทียนมาแล้ว มันไม่สวยมือติดไม่สวยนะครับเขาก็จะ ตะไบนะครับขัดตรงนี้ออกขัดนิ้วตรงนี้ออกนะครับมือตรงนี้ออก ก็จะล่องตรงนี้ ก็จะหายไปมือตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ มือนี้ก็หายไปก็จะเป็นพิมพ์ A ที่เขาพูดกันทุกวันนี้จริงๆนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B แล้วก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่าพิมพ์ B นะเป็นพิมพ์สวยยกผมน่าจะยกให้เป็นพิมพ์ A เป็นพิมพ์ A มากกว่าพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะครับเป็นพิมพ์มือมีรองนั่งเป็นพิมพ์ที่สวยกว่านะครับ สำหรับคนที่เขาแบ่งแยกว่า พิมพ์ A สวยที่จริงก็เขาแบ่งแยกเพราะว่าเขามีพระแบบนั้นเขานำเสนอเพื่อขายนะครับให้เป็นพิมพ์นิยมแบบนั้นนะครับจริงๆหลวงพ่อเงินวัดคานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์ B นะครับก็สวยเท่ากันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนิดหน่อยคือตรงที่มือเนี่ยครับพิมพ์ A จะไม่มีมือรองนั่ง พิมพ์ B ก็จะมีมือรองนั่ง แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมชอบ มือรองนั่งมากกว่าเพราะ จะได้เห็นมิติ เหมือนหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับมีมือซ้อนมีอะไรซ้อนนะครับนะ ตรงปลายนะครับตรงปลายนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งอันนี้คือนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งท่าน จะไม่ชนกันจะมีขีดเล็กๆเชื่อมกันอยู่นะครับ นะ เราวิธีดูหลวงพ่อเงินนะครับ จำหน้าตาพ่อให้ได้นะครับจำหน้าตาพ่อให้ได้ จำหน้าตาแล้วก็ตรงเนี้ยเสียงหลวงพ่อจะกลมสมส่วนสมดุล ตาข้างนี้นะครับตาข้าง ขวาของหลวงพ่อจะสูงกว่าตาข้างซ้ายนะครับ สูงนิดนึงนะครับจมูกเหมือนอบลูกชมพู่นะครับ ปากนะครับ ในปากของหลวงพ่อก็จะมี เอกลักษณ์นะครับมีมิตินะครับมีมิติ ทำเป็นหลุมหลุมหลุมนะครับหลุมหลุมสามหลุมเพื่อให้เกิดมิตินะครับนะครับ นะครับ ใบหูนะครับใบหูนะครับ ก็นี่ก็จะตรงลงมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นกลีบหูนะครับเป็นกลีบแล้วก็มีร่องนั่นเองนะครับมีเอกลักษณ์ของท่านนี่คือสานะครับนี่ก็รอยสาน้ำยาที่มันผด ที่โดนโลหะเดือดลงไปที่โลหะเดือดมันก็เกิดสาเกิดรอยผดขึ้นมานะครับก็จะเกิดรอยไหม้ของโลหะ พอเย็นปุ๊บก็จะเกิดคราบดำๆพวกนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับถ้าดูแท้ๆได้ถ้าดูเป็นนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อถึงอีก ผิวของหลวงพ่อเงินนั้นจะแตกเป็นผิวเนี่ยทั่วองค์นะครับจะแตกเป็นเหมือนเนื้อสังกะโลกนะครับ ก็แตกเป็นเกล็ดเหมือนเนื้อสังกะโลกเราถ้าเรากล้องส่องเราดีนะครับผม นะครับ ถ้าไงนะครับมาดู ตรง เนี่ยครับ ตรงหน้าอกท่านนะครับนี่จะเป็นกลมนะครับ จุดสำคัญที่ผมพิจารณานะครับหลวงพ่อเงินนี่ก็จะมีเส้นไหปลาร้าตรงซอกคอเส้นนี้นะครับก็จะมาจุดตรงนี้เลยนะครับ ก็เส้นไหปลาร้านะครับก็คนโบราณเขาจะว่าเส้นหนึ่งตรงนี้มันเชื่อมกันนะครับ แล้วซอกคอจะลึกมากนะครับลึกมากนะครับเห็นไหมครับ มีมิติเหมือน คนเลยนะครับ ช่างที่แกะหลวงพ่อเงินนะครับเป็นผู้หญิงนะครับเป็นบ้านช่างหล่อนะครับเป็นผู้หญิง ทำสวยมากนะครับเป็นเชิงช่างที่สวยมากนะครับ ดูเม็ดนี้นะครับสำคัญ นี่คือจุดพิจารณาของผมเลยนะครับเป็น นี่ครับนี่สำคัญ จุดตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เป็นก้อนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ บางองค์ก็จะมีบ้างบางองค์ก็จะไปติดบ้างแต่ก็มีลางๆนะครับเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ นะครับ เรามาดูจุดนี้นี่ครับ เราบางองค์นี่ครับตรงนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกสระอินะสระอิเนี่ยเขาเรียกสระอิ ตรงนี้ บางองค์ก็ติดบางองค์ก็ติดลางๆบางองค์ก็ติดอย่างนี้นะครับแต่ว่าดูชายจีวรความคมครับ จะลงมาติดพื้นนะครับ แต่บางองค์นะครับถ้าไม่ติดนะครับถ้าไม่ติดผ้าตรงนี้ไม่สวยเขาก็จะแต่งหุ่นเทียนโดยตะไบขัดขัดขัดส่วนตรงนี้ก็จะหายไป เส้นชายจีวรตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ หายไป นะครับ นะเขาถอดหุ่นเทียนมาจะหายไปแต่องค์นี้สวยเนี่ยครับองค์ให้สวยตรงฐานตรงลึกๆเราก็จะเห็นจุดตรงนี้นะครับเป็นสำคัญจุดเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งสำหรับของผมนะครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะแนววิธีการดูหลวงพ่อเงินคร่าวๆนะครับคร่าวๆสำคัญมากครับจุดตรงนี้ <laughs> จุดตรงนี้สำคัญมากนะครับไม่มีไม่ได้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดคลานพิมพ์นิยมนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบในการแนะนำ วิธีการดูพระเครื่องแบบคร่าวๆพิจารณาแบบคร่าวๆไม่ลึกซึ้งมากนะครับก็ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ น้องๆที่กำลัง ศึกษาและสะสมพระเครื่องนะครับศึกษาพระเครื่อง สายตระกูลสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นพระที่มี พุทธคุณดีมากนะครับเมตตามหายมคงกระพันชาติแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเป็นเบญจภาคี สายรูปหล่อนะครับเบญจภาคีรูปหล่อหลวงพ่อนะครับสายรูปหล่อคือหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับในใจผมเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ